กินไม่เพียงพอก็ขาอ่อน
เรียบร้อยเลยเนาะ
เรียบร้อย
ครับผม พอทำอย่างนี้เนี่ย ดีขึ้นเลยใช่ไหม
ดีขึ้นครับ
สุขภาพดีขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ป่วยไม่อะไรเนาะอ่า ผมว่าอย่างนี้ถูกต้องแล้วแหละ เพราะเคยเห็นบางคนเขาเลี้ยงวัวนะทำคอกเหมือนเลี้ยงหมูน่ะ
ใช่ครับ
เล็กๆน่ะ อ่า ผมว่าทำอย่างนี้ถูกต้องแล้วแหละ อืม
อย่างนั้นมันเครียดครับ
เครียดเหรอ
น่าจะเครียดอยู่ครับ
อ๋อเคยเห็นวัวเครียดอยู่ใช่ไหม
เห็น ใช่ครับ
ลักษณะเป็นยังไงครับ
มันชนมันชนนี่ครับ
อ๋อ
เหมือนมันอยากออกไปข้างนอกครับ
อ่าอ่า
เมื่อก่อนมันกระโดดได้นะครับนี่
อืม
กระโดดออกเลยครับ
คือกูไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> เงากูออก
กระโดดออกบ่อย
<laughs> อ่าประมาณว่าเอากูออกไปเถอะนะกูไม่ไหวแล้วอืม
ใช่ครับ
แต่ว่าพอทำแบบนี้ก็ดีขึ้นเนาะ
ใช่ครับนิดนึงก็ปล่อยไว้ข้างในบ้านครับไปผูกไว้ข้างในบ้านครับ
ครับผม อ๋อ
ปลูกให้กินหญ้าข้างในบ้านครับ
ครับผม
ครับ
แสดงว่ามีที่ได้ผูก อ๋อ ผมเข้าใจแล้วทั้งนั้น ก็คือไม่ได้ขังคอกตลอดเนาะ
ใช่
มีที่ให้ผูกให้เขาได้เดินนะ
ครับ
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งครับ
อืม ก็แสดงว่าอาทิตย์ละครั้งนี่ก็พอดีเนาะ
ใช่
ไม่เป็นอะไรมากเนาะ เห็นบอกเมื่อกี้ว่าขี้วัวได้ขายด้วยเหรอ
ก็ขายอยู่
กระสอบแล้วเท่าไหร่
แล้วแต่เขาจะให้ครับเขามาเอาเองครับ
มาซื้อถึงคอกเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้
วันนั้นก็เพิ่งขายไปเองครับเขาเอาไปใส่อ้อยเขาอะ
อ๋ออ๋อ
เอาไปใส่ไร่อ้อยเขา
ครับผม แสดงว่าไม่ต้องขายวัวก็ได้
ครับ
ขายขี้วัวก็ได้นะ โอ้นี่วัยรุ่นสร้างตัวนะผู้ชมครับ จากเด็กน้อยไร้เดียงสานะ มาเลี้ยงวัวนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะ ทำไมได้ทำคอกใหม่ครับนี่
อยากขยายครับ
อยากขยาย ตอนนี้เหลือกี่ตัวครับนี่
แปดตัวครับ
แปดตัว เมื่อก่อนมามีตัวสองตัวนะ
ครับผม
ปกตินี่คนใจไม่สู้นี่ขายทิ้งหมดนะ
ใช่ครับช่วงนี้ราคา ราคาไม่ดีเลยครับ
ราคาไม่ดีนะ แล้วทำไมเราถึงได้มีเยอะขึ้นครับ
ผมก็ไม่ได้ขาย <laughs> เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ
ไม่ได้มองว่าจะกำไรหรือขาดทุนนะ
ครับ
อาศัยลูกขยันนะ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะผมว่าดีนะ แล้วได้ขายบ้างยังครับตั้งแต่เลี้ยงมานี่
ยังเลยครับ
โอ้ ซื้อมาตัวละเท่าไหร่บ้างครับนี่
อ๋อ ซื้อมาไอ้แม่นี้เมื่อก่อนสามสี่ปีแล้วครับสองหมื่นครับ
อืม
แล้วก็นี่ลูกนี่ลูกเขาตัวแรก ก็อันนี้ตัวที่สอง แล้วก็นี่ตัวที่สาม
เฮ้ย ปีละตัว ปีละตัวเลยนะ
ปีละตัวเลยครับ
เอ้าแล้วทำไมถึงได้จับสัตว์ง่ายจังเลย
ก็ตัวนี้มันผสมง่ายครับ
อ๋อ ผมว่านะไม่ขาดทุนนะ
นี่ ครับ
ถ้าบอกว่าปีละตัว ปีละตัวนะ
ไม่ขาดทุนไหม นี่ตัวแรกนี่ตัวที่สอง
อ๋อ
ลูก ให้ให้ลูกสวยครับ
ครับผมใช้ได้เลยแหละ
ไหน
อ่า แล้วให้กินอะไรบ้างครับที่นี่
นี่หญ้าครับ แถวบ้านนี้แหละ
อ๋อ แล้วหัวอาหารนะครับมีบ้างไหม
ก็ช่วงนี้ไม่ได้ครับ <laughs> ช่วงนี้
ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติช่วงนี้มันแพงครับ
อืม อันนี้คือเลี้ยงขังคอกเลยใช่ไหม
ทางคลองครับ
ได้เอาไปผูกข้างนอกบ้างไหม
ยังเลยครับช่วงนี้
อ๋อแต่แปลกใจนะคอกทำไมไม่เละไม่แฉะเลยครับ
โอ้ ไม่รู้ครับเขาเหยียบไปเหยียบมาก็ เป็นผงเลยครับ
อืมแต่ว่าตรงที่กินนี่ก็เปียกอยู่นะ
เปียกครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
แล้วเวลากินเสร็จแล้วนอนที่ตรงไหนที่นี้
เขาจะนอนอยู่ฝั่งนู้นครับ ฝั่ง นี่ฝั่ง
ขอบตรงนู้นนะ
ไม่เปียกครับ
อ๋อเคยคิดมาก่อนไหมว่าจะต้องมาเลี้ยงวัวนี่
ไม่เคยนะอาจารย์
ไม่เคยคิดนะ
ครับ
แล้วพอเลี้ยงแล้วเป็นยังไงบ้างครับทีนี้
ก็ไม่อยากขาย
ไม่อยากขายเลยนะอ๋อ ทำไมทำรังอาหารสูงจังเลยครับนี่ไปดูแบบที่ไหนมา
ไม่มีแบบเลยครับเพราะให้เขาทำเลยครับ
อ๋อ อันนี้คือตอนเย็นให้กินฟาง
ให้กินฟาง
แล้วให้กินหญ้าตอนไหนครับทีนี้
กินหญ้าประมาณสามสี่โมงเย็นครับ
สามสี่โมงเย็นนะ
ครับ
ครับผม ไม่ได้มีหัวอาหารไม่มีรำเนาะ
ครับ
ครับผมผสมพันธุ์ครับผสมยังไง
ไอ ไอเป็นสัตว์เหรอครับ
ครับผมผสมตัวหรือหลอด
ผสมตัวก็มีหลอดก็มีครับ
ครับผม
ส่วนมากจะผสมหลอดนะครับ
เพราะว่า
ว่าให้ลูกมันสวยครับ
ลูกมันสวยนะ
ครับ
ครับผม มีคนมาจีบวัวที่คอกบ้างยัง
ก็มีเยอะเลยครับแต่ไม่ได้ขายครับ
ตัว เขามาตีตัวไหนให้บ้าง
เขาตีแต่ตัวอ้วนนี่แหละครับตัวนี้
อ๋อ มาตีแต่ตัวอ้วนๆ
ครับ
ตัวละเท่าไหร่ครับตัวอ้วนนี่
โอ้ให้ไม่ถึงหมื่นห้า <laughs> มีแต่หมื่นต้นๆหมื่นเอ็ดหมื่นสองครับ
อ๋อ
เลยเอาไว้ขี้ในคอกอย่างนี้เลย
เอาเลี้ยงเอาขี้ดีกว่านะ
เลี้ยงเอาขี้ขายดีกว่าครับ
อ๋อแต่ว่าสวยนะ
ครับ
เออสภาพดีเลยนะ
อืม
หมื่นหนึ่งพัน
ครับ
อืม ปกติถ้าสภาพอย่างนี้ก็สักหมื่นห้านะผมว่ายังพอได้นะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าหมื่นห้าน่าจะได้ขายกันใช่ไหมอ๋อราคาก็
หมื่นห้าก็ไม่ขาย
ไม่ขายใช่ไหม
ครับ
อืม แต่คงไม่มีใครกล้ากล้าให้ถึงหมื่นห้านะ
ใช่ครับไม่มีให้กล้านะครับ
ดูไปแล้วนะ คอกวัวเป็นยังไงครับก่อนที่จะมาทำแบบนี้
ไอ อยู่ฝั่งนู้นครับ
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนมาให้ทำฝั่งนี้
ครับผม อ๋อปลูกหญ้าด้วย ปลูกหญ้าอะไรครับนี่
ได้เยอะครับผมเมื่อก่อนปลูกเพนโกล่าครับ
อ่า
น้ำท่วม ก็เลยปล่อยทิ้งเลย
ตะ
<laughs> ปล่อยทิ้งให้ขึ้นธรรมชาติครับ
อ๋อตอนนี้เป็นหญ้าธรรมชาติแทนแล้ว
ครับ หญ้าธรรมชาติครับ
ครับผมแล้วตรงนี้ปลูกหญ้าอะไรครับนี่ หญ้าหวานไหม
ท้ายท้ายเขื่อนครับ
ฮะ
ท้ายเขื่อน
เนเปียท้ายเขื่อน
ครับ
ฝั่งนั้นเป็นหญ้าธรรมชาตินะ
ธรรมชาติครับ
ขนาดนั้นเลี้ยงวัวได้กี่วัน
ประมาณสามสี่วันนี่นะ
สามสี่วันนะ
ครับ
เราเคยมีโอกาสได้ขายหญ้าไหม
เมื่อก่อนเขามาไอ้ซื้อเยอะครับ เมื่อก่อนวัวมีสองสามตัวครับเขาก็มาซื้ออยู่ครับ
อ่า กระสอบละ
สอบละสี่สิบ
โอ้ราคาถูกนะ
ครับ
ทุกวันนี้หกสิบบาทนะ
ใช่ครับ
อ่าอ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนนี่พอได้ขายหญ้าเลยนะ
ก็ได้ขายหญ้าอยู่
อ๋อ เมื่อก่อนเราวัวเราสองตัว
ครับ
ทุกวันนี้ก็
เยอะ <laughs> เยอะแล้วก็ไม่มีหญ้าให้เลยครับ
เยอะแล้วนะ อ๋อ แสดงว่าตอนนี้ก็พอได้กินเด็กของตัวเองนะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วทำไมสองตัวนี้ถึงได้แยกมาทางนี้ครับ
ให้แยกตอนห้าเดือนครับ
ทำไมต้องแยกตอนห้าเดือน
ให้แม่เขากลับสัตว์เร็วครับ
อ๋อโอ้ ทำไมสีมันสวยจังเลย เอาจริงๆนะ ผิวพรรณวัวที่นี่ดีมากนะ
ใช่ครับ
อ่า มันมันเข้าใจไหมแสดงว่ามันนี่ก็คือมันสุขภาพดีนะอ่าผิวพรรณดีมากอืม ผมว่าใช้ได้นะ ทำไมต้องแยกตอนห้าเดือน
ให้แม่เขากลับสัตว์ให้แม่เขาไม่โทรมครับ
อ๋อ
ใหญ่ไปกว่านี้เดี๋ยวดูดแต่นมแม่แล้วมันโทรมครับแล้ว กลับสัตว์ช้าครับ
ครับผม เริ่มเลี้ยงนี่เคยมีโอกาสได้ไปดูวัวตามตลาดนัดบ้างไหม
ก็ไปดูอยู่ครับ
เป็นยังไงบ้างวัวตามตลาดนัดถูกหรือแพง
ถูก <laughs> ใช่
ถูกจริงๆบ่
ถูกมากเลยครับ
ไอตัวเล็กนี้ถ้าไปที่ตลาดนัดนี่ตัวละเท่าไหร่
นี่แหละห้าพัน ห้าหกพันนี่แหละครับ
อ๋อ แต่ตัวละสามสี่พันมีไหม
ก็มีอยู่ครับ
ขนาดไหนสามสี่พันนี่
โอ้ก็ แต่มันไม่อ้วนเท่านี้ครับมัน
อ๋ออาจจะเล็กประมาณนี้แต่ไม่อ้วนแบบนี้นะ
ใช่ครับ
อาจอยู่ที่ตัวละสามสี่พันอืม เคยคิดอยากจะเลี้ยงชาวเล่บ้างไหมครับนี่
ก็อยากจะเลี้ยง
ทำไมถึงอยากเลี้ยงชาวเล่หลังๆมา
ก็ไอเนื้อมันดีครับ
อ๋อ
เนื้อมันดีเพราะผมว่าไอ มันเป็นสัตว์เร็วครับ
ชาโลเล่นะ
ใช่ครับ
อ่าพูดเหมือนกันเลย
โตเร็วอยู่ครับ
อ่า เมื่อกี้ไปถามตรงนู้นมาเขาบอกว่าชาเล่เป็นสัตว์เร็ว
อืม ใช่ครับ เป็นสัตว์เร็วครับ
แล้วก็โตเร็วด้วย
โตเร็วด้วย
อ้วนด้วยอ่าบรามันก็จะยากหน่อย
ใช่ครับ
ครับผมเราปลูกหญ้าอะไรครับนี่
ตัวนี้ไอ้รูซี่ครับ
รูซี่นะ
ครับกำลังกำลังเพิ่งปลูกเองครับ
อ๋อ
เพิ่งถมดินตรงนี้ครับ
ครับผม
น้ำมันท่วมก็เลยถมครับ
ครับผม สายมือเป็นหญ้าธรรมชาติแล้วทุกวันนี้นะ
ธรรมชาติครับให้มันขึ้นธรรมชาตินะครับ
ขวามือเป็นหญ้าลูซี่
ครับ
เคยคิดไหมว่าจะเอาวัวมาผูกข้างนอกมีความคิดไหม
ให้ตัดให้กินดีกว่าครับแล้วมันจะเหยียบครับ
ทั้ง อ๋อ
มันจะเหยียบแล้วมันตายด้วย ให้ตัดให้กินดีกว่าครับ
ตัดให้กินง่ายกว่าที่เราจะเอามาผูกข้างนอกนะ
ครับ ใช่ครับ
ครับผมแต่บางคนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าขังวัวในคอกนานๆมันจะเป็นโรคขาอ่อนแรง
อืม
เคยเป็นไหมที่คอก
ก็ เห็นคอกข้างๆก็ว่าเป็นอยู่ครับ แต่ผมไอเมื่อก่อนอาทิตย์หนึ่งก็ปล่อยไว้ข้างในบ้านครับ ไปผูกไว้ข้างในบ้านครับ
อ๋อ
ปลูกให้กินหญ้าข้างในบ้านครับ
ครับผม
ครับ
แสดงว่ามีที่ได้ผูกอ๋อผมเข้าใจแล้วทั้งนั้น
ครับ
ก็คือไม่ได้ขังคอกตลอดเนาะ
ใช่
มีที่ให้ผูกให้เขาได้เดินนะ
ครับ
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งครับ
อืม ก็แสดงว่าอาทิตย์ละครั้งนี่ก็พอดีเนาะ
ใช่
ไม่เป็นอะไรมากเนาะ เห็นบอกเมื่อกี้ว่าขี้วัวได้ขายได้เหรอ
ก็ขายอยู่
กระสอบแล้วเท่าไหร่
แล้วแต่เขาจะให้ครับเขามาเอาเองครับ
มาซื้อถึงคอกเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้
วันนั้นก็เพิ่งขายไปเองครับเขาเอาไปใส่อ้อยเขาอะ
อ๋ออ๋อ
เอาไปใส่ไร่อ้อยเขา
ครับผมแสดงว่าไม่ต้องขายวัวก็ได้
ครับ
ขายขี้วัวก็ได้นะ เมื่อก่อนคอกกั้นเป็นล็อกๆไหมหรือว่าไง
แต่ที่ กั้นเป็นล็อกๆครับ
แล้วทำไมถึงได้รื้อออก
มันไม่มีไอ้ที่เดินครับ ต้องให้มันเดินนะครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เจอปัญหามาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
กั้นกั้นให้คิดว่าเป็นห้องห้องมันจะดีใช่ไหม
ใช่ครับแต่มันไม่ได้เดินครับมันไม่ได้ออกกำลังกายไม่
สุดท้าย อ่าสุดท้ายไม่อ่าอ๋อ
แล้วก็ขาอ่อนครับ
ครับผม
กินไม่เพียงพอก็ขาอ่อน
เรียบร้อยเลยเนาะ
เรียบร้อย
ครับผม พอทำอย่างนี้เนี่ยดีขึ้นเลยใช่ไหม
ดีขึ้นครับ
สุขภาพดีขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ป่วยไม่อะไรเนาะอ่าผมว่าอย่างนี้ถูกต้องแล้วแหละ เพราะเคยเห็นบางคนเขาเลี้ยงวัวนะทำคอกเหมือนเลี้ยงหมูน่ะ
ใช่ครับ
เล็กๆน่ะอ่า ผมว่าทำอย่างนี้ถูกต้องแล้วแหละอืม
อย่างนั้นมันเครียดครับ
เครียดเหรอ
น่าจะเครียดอยู่ครับ
อ๋อเคยเห็นวัวเครียดอยู่ใช่ไหม
เห็น ใช่ครับ
ลักษณะเป็นยังไงครับ
มันชนมันชนนี่ครับ
อ๋อ
เหมือนมันอยากออกไปข้างนอกครับ
อ่าอ่า
เมื่อก่อนมันกระโดดได้นะครับนี่
อืม
กระโดดออกเลยครับ
คือกูไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> เงากูออก
กระโดดออกบ่อย
<laughs> อ่าประมาณว่าเอากูออกไปเหอะนะกูไม่ไหวแล้วอืม
ใช่ครับ
แต่ว่าพอทำแบบนี้ก็ดีขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
ขี้ไอ้ วัวนี่นะครับ
ขี้วัว
ครับ
เอาไปสุมไฟนะ
เอาไปสุมไฟ
เคยมีโอกาสลืมสุมไฟบ้างไหมครับนี่ เคยลืมไหมเป็นยังไงบ้างถ้าเราลืมสุมไฟเนี่ย
ก็มีอยู่ เวลา โอ้ยยุงเยอะแล้ว ถ้าไม่ได้สุมยุงมาเยอะเลยครับ
อยู่ไม่ได้ อยู่ อยู่ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม ถ้าได้สุมนี่คืออยู่ได้
อยู่ได้ ช่วยได้เยอะอยู่ครับ
ครับผม แปลกนะทำไมต้องเอาขี้วัวใส่
มันจะได้อยู่นานครับ
อ๋อ คือไปไหนก็ช่างนะใส่ฟางเสร็จแล้วต้องเอาขี้วัวโปะนะ อันนี้คือควันของมงโฉงเฉงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม ถ้าไม่จุดนี่ มาดูวัวเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยุงเต็มเลยครับ
ดิ้นเลยใช่ไหม
ใช่
ครับผม แล้วพอเราจุดเสร็จแล้วเป็นไงบ้างทีนี้
ก็นิ่งอยู่
อยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้
ได้กางมุ้งกางอะไรบ้างไหมครับนี่
ไม่ได้กลางเลยครับ
เห็นบอกว่าตั้งแต่เลี้ยงยังไม่ได้ขายเลย
ครับ
แล้วทำไมยังเลี้ยงต่อได้ล่ะทั้งนั้น
ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ
<laughs> มีความสุขไหม
มีอยู่ครับ
ความสุขที่ได้จากการเลี้ยงวัวคืออะไรบ้าง
ก็เห็นเขากินอย่างนี้ก็มีความสุขครับ
อ๋อ แล้วหญ้าไปตัดที่ไหนครับ
ก็ตัดแถวบ้านนะครับ แถวนาครับ
อืม เห็นเขาบอกว่า หญ้าเปียกๆวัวไม่กิน อันนี้จริงไหม
ก็เป็นแล้วแต่ตัวครับ
อ๋อ
บางตัวก็ไม่กินบางตัวก็กินครับ
ครับผม
ครับ
แล้วของเรามีวัวเลือกกินหญ้าไหม
ไม่มีนะครับ
เลือกกินฟางอ่ะ
ไม่
ไม่มีใช่ไหม
กินหมดแล้วครับ
อ๋อ ขอให้มีให้กินเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
แต่ผมว่านะ บางคนเนี่ยอาจจะเลือกให้เขาเยอะเกินไปเนาะ มันก็เลยเลือกเนาะ
ใช่ครับ
ฟางกี่ร้อยก้อนครับนี่
ไอร้อยยี่สิบครับ
วัวกี่ตัว
วัวแปดครับ
พอไหม
น่าจะไม่พอ
ให้กินวันละกี่ก้อน
ก้อนหนึ่งครับก้อนเดียว
ทำไมให้กินน้อยจริงเลย
กินแต่ ตอนเย็นครับ
ตอนเช้ากินยะ
ฟาง
กินหญ้า
กินหญ้าครับ
ตอนเย็นกินฟาง
ใช่ครับ
ก้อนละเท่าไหร่ครับนี่
ก้อนละสิบสิบห้าบาทครับ
อ๋อ
ก้อนใหญ่ครับ
ก้อนใหญ่นะ
ครับ
คุ้มไหม
ก็คุ้มอยู่
ได้ขายไหมนี่
ไม่ได้ขายแล้วครับ
อ๋อ ร้อยกว่าก้อน
ครับ
วัวแปดกว่าตัวนะ ครับผม ถ้าเกิดว่าไม่มีฟางนี่ผมว่าก็น่าจะเรียบร้อยเหมือนกันนะ